ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกมของ Minecraft เอาชีวิตรอดในตอนที่ 23 กันแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้จะมาทำอะไรนะ คลิปนี้ก็จะมา สร้างฟาร์มทองอะนะในโลกของเอาชีวิตรอดของผมอะแต่ถ้าในโลกครีเอทีฟผมเคยสอนสร้างไว้แล้ว รอบนี้ก็เลยจะเอามาลงในเอาชีวิตรอดของผมนะ โอเคมา <laughs> เข้าเรื่องก็ฟาร์มทองใช่ปะผมก็จะสร้างจากตรงไหนดี ตรงนี้ปะข้างๆนี่เลย เอ้ยดีปะวะเอ้ยไม่เออนี่ได้อยู่นะ ได้อยู่ตรงเนี้ย มันไม่ชนกับบ้านหรอก เพราะบ้านผม มันไม่ได้ยืดออกมาด้านนี้ ฟาร์มทองที่ผมจะทำนะ ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบผมไม่อยากทำให้มันลอยฟ้า ผมไม่ค่อยชอบให้มันลอยฟ้ามันจะไม่สวยอะ่ะเอ้ยหรือผมสร้างตรงนี้ดิ ไม่เอาอ่ะไอ ฟาร์มคอรัสมันจะบังอะไร ด้านนี้แหละเนาะ ผมจะสร้างให้มันวางไว้อยู่กับดินเลย อารมณ์ให้ feel คล้ายๆแบบฟาร์มเหล็กของผมอะแบบนี้เลย แต่ขั้นแรกอะผมต้องการ obsidian เว้ย ผมว่าไอฟาร์มทองที่ผมสอนสร้างเนี่ย สิ่งที่ สำคัญที่สุดอะหรือต้องการที่สุดอะมันเป็น obsidian อะซึ่งมันใช้ obsidian เยอะเอาง่ายๆ ซึ่งผมจะลงมาดูกันว่า obsidian ผมอยู่ไหน ลงไปขุดก็ได้เนาะเออลงไปขุด เดี๋ยวผมเอาไฟไปด้วย ไอไฟ torch เอาลงไปปัก torch ถ่าน เอ้ยเนี่ย ก็ torch นี่ตะเกียงไหมเออตะเกียงไปแล้วกันเนาะเปิบอีกสักรอบหนึ่งโอเค แล้วก็ อาจจะใช้เวลานานไหม ไม่รู้ ไม่ชัวร์ก็ ขออนุญาตขุดก่อนนิดนึง Oh my god ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานพอสมควรได้ประมาณ3แผงกับอีก44แล้วมึงตกมาจากไหนกันนะตอนก่อนนั้นมันก็ตกลงมาเรื่อยๆเลย อะไรของพวกมันวะนะ เออแบบ ผมจะสร้างบริเวณอย่างนี้ โอ้เดี๋ยวพื้นมันไม่เท่ากันนะทำไงดี สร้างตรงนี้ เออ สร้างระดับอันนี้แล้วกันเนาะ ถางไอ้ภูเขานี่ออก เบคอนถึงไหมตรงนี้19โอเค ไม่ถึงเวลานับถอยหลังแล้ว ผมก็เอาของวางไว้ ตรงนี้แล้วกัน ในระดับหนึ่งเปิดแล้วก็ save ไว้ แล้วก็เอาของสัมภาระมาวาง 1 2 3 4 แล้วก็ไม้เก็บโต๊ะครับ stone cutter แบบนี้เตียงเกะกะว่ะไว้นี่โอเค แล้วก็ย้ายนี่เล็กน้อย ผมจะเริ่มจากจุดที่ผมจะใช้ในการฆ่ามันเปิบไม่ผมต้องทำจุดน้ำไหลก่อน น้ำไหลผมก็จะเป็นตรงนี้เปิบ เอ้ย จุดที่ฆ่ามันอ่ะเอาผมเอาจุดตรงที่ฆ่ามันก่อน มันจะได้ง่ายต่อผมแล้วกัน จุดที่ฆ่ามันต้องมีขนาดเท่าไหร่ เท่านี้ปะผมไม่ได้เอาบล็อกอันนี้มา อ๋อ เอามานี่หว่า ใช้เป็น stone ปกติก่อน นี่เปิบแต่ผมจะยังไม่วางหรอก ผมวางไว้ก่อน เพราะผมจะทำ อีกสไตล์หนึ่งผมจะทำสไตล์แบบ ให้ feel มันเหมือนวางอยู่กับพื้น ตรงนี้ก็จะเป็น 1 2ไม่ใช่เดปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้พอไหมเนี่ย จะไปกินพื้นที่น้ำป่ะงั้นอุดอย่างนี้ก่อน อาจจะต้องขยับมาด้านซ้ายเล็กน้อยปึ๊บ โอเคผมนับจากด้านนี้แล้วกันจะได้ง่ายกว่าหรือเปล่าวะพอนับอีกด้านหนึ่งแล้วผมงงอ่ะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4โอเคได้ลักษณะอะไรประมาณนี้เฮ้ยได้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวถางไว้อย่างนี้เล็กน้อยทำเป็นอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยเกลี่ยหน้าดินใหม่นี่เกลี่ยเป็นแบบนี้ไว้ก่อนตรงนี้คือจุดที่น้ำมันจะหยุดแม่งงงอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ตรงนี้ผมก็ต้องทำให้มันลงไป3 1 2 3โอเคใหม่โอเค อาจจะงงเล็กน้อยนะตอนนี้ผมแม่งก็โคตรงงเลยแหละโอเค โอ้ my god งงชิบหายเลยว่ะใช่ไหมผมทำถูกป่ะวะ <laughs> โคตรงงอะฮัลโหล งงจริงเพราะผมจะทำให้มันลง แบบ ไม่ต้องลอยฟ้า นั่นแหละ แล้วผมก็โดนสดเลยโอเคน่าจะถูกแหละถูกป่ะเช็คถูก ถูกแหละเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นวงจรไอ้วงจรไทเลนต์อะนั่นแหละ วงจรข้าวไทเลนต์โอเคเราทำทางขึ้นทางลงอะไรเงี้ยทำไว้ก่อน แต่ทางขึ้นทางลงจริงๆไม่ใช่แบบนี้หรอกทำให้ตัวเองไม่งงก่อนตอนนี้เดี๋ยวก็จะเป็นผมก็ต้องยื่นออกไป7ใช่ป่ะ อย่างนี้ผมก็ต้องมายื่นออกไป7 1 2 3 4 5 6 7 7ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ขุดไปด้านนี้เปิบแล้วก็1 2 3 4 5 6 7ถ้าผมขุดไปฝั่งโน้นผมก็ต้องไปเชื่อกับไอ้ตรงรูเมื่อกี้อย่าขุดรู ทีละนิดทีละนิดไม่รีบโอเค ที่ขุดดินผมจะพอไหมเนี่ย อุ้ยลำบากเนาะ <laughs> พอเราจะย้ายให้มาแบบ มาอยู่ในระนาบ ที่เราใช้ในการยืนเพราะผมไม่อยากให้มันแบบลอยมันไม่สวยงาม นั่นแหละทำให้ลำบากตัวเองโอเคเพิ่มแล้วก็ขุดหัวอย่างนี้เลยก็ได้ตรงนี้ไม่ต้องโอเคอย่างน้อยเราก็สบายนิดนึงตรงที่ขุดเราทรงพลังแต่ตอนนี้จะพังแล้วเนี่ยไม่ทรงพลังแล้วหวังว่าผมในคลิปนี้ผมจะได้ไม่ต้องไปซ่อม หวังว่ามันจะพออยู่เพราะผมขี้เกียจไปแล้วประเด็นคือซ่อมด้วยเลเวลเราไม่เอ้ย แล้วประเด็นคือซ่อมด้วยเลเวลไม่ได้แล้วนะ <laughs> ไอแบบปั๊มเลเวลโอเค ลำบากเพิ่ม ตรงนี้ไม่ต้องใช้ดิ ผมว่างมาทำไมเอ้ยขุดทำไมขุดเล่นไงขุดเล่น ว่างแบบนี้ เนี่ยอันนี้คือขนาดที่ผมสอนสร้างในคลิปใช่ปะล่ะสอนสร้างในคลิปสอนสร้างอ่ะนี่คือขนาดอันเดียวกับที่ผมสอนสร้างในคลิปแต่ผมจะทำให้มันใหญ่มากกว่านี้ก็คือมันจะยื่นมาอย่างนี้ผมก็ต้องทำเป็นให้มันสูงขึ้นมาอีกกึกนึง จะเป็นแบบนี้น้ำมันจะได้ไหลต่อกันเนี่ยแหละที่ขุดผมจะพังเพราะอย่างเงี้ยแหละเพราะผมอยากทำให้มันใหญ่ขึ้นไงผมก็ต้องขยับไป1ละ2 3 4 5 6 7นี่แบบนี้เปิบแบบนี้เราเอาดินล้อมอย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยทำให้มันดีนะหรือผมจะทำให้มันเล็กเหมือนที่ผมสอนสร้างในคลิปเลยวะ ไม่ทันละทำไปแล้วโอเคนะ ทำเล็กๆมันไม่มันไงมันไม่สนุกแต่ผมเดาไว้เลยคลิปนี้ น่าจะไม่ได้ลงในวันที่ผมต้องลงคลิป <laughs> อาจจะได้ลงของพรุ่งนี้แทน ก็คือวันที่ผมที่ท่านผู้ชมได้ดูนั่นแหละอันนี้จะถูกใช่ป่ะก็น้ำจะไหล1 2 3 4 5 6 7 8เอ้ยผมทำเป็นอย่างนี้ดีกว่าจะได้วางน้ำไม่ต้องเยอะนี่ ขยับอันนี้อีกขยับนี่มาก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7ใช่ป่ะน้ำไหลได้8ปุ๊บมันก็จะตกมานี่มันก็จะไหลต่อ1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ป่ะลองน้ำมาวางดิ มาสักถังหนึ่ง ใช่ไหมลองเช็คก่อน เปิบมันจะไหลถึงนี่เลยถึงนี่โอ้เย่สวยงามตรงนี้เดี๋ยวต้องเกลี่ยหน้าดินเช่นแบบนี้ อุ้ย เกินไปมันก็กลายเป็นหญ้าโคตรเร็วเลย <laughs> เพิ่งวางเมื่อกี้แล้วก็มาเช็คตรงนี้ ว่าถูกหรือเปล่า น้ำต้องไหลมาถึงตรงนี้พอดีโอ้ my god very good นึกว่าจะทำผิดซะแล้วถ้าให้มันต้องมาแก้เอ้ยถ้าให้มาเสียเวลาแก้อีกรอบหนึ่งไม่ตลกอ่ะไม่ตลกเลยสักนิดโอเค ผมก็จะวางอะไรไปในลักษณะแบบนี้วางๆไปเถอะโอเค นี่ก็สูงมาอีกอันหนึ่งใช่ปะล่ะอันนี้น่าจะถูกแล้วโอ้ ดูดีอยู่นะนั่น ดูดีอยู่ทำไปเล่นไป แล้วก็ผมจะทำจุดค่าไหม ทำจุดค่าก่อนเลยปะดีปะ ผมต้อง นี่ มันจะได้ไม่ติดหัวเวลาเดินขึ้นลง ขยับอีกเคปึ๊บ นี่คือจุดค่าของผม จุดค่ามันต้องใช้รางรถไฟแล้วก็ minecraft with hopper ด้วย แล้วก็ piston observer redstone แล้วก็ trident 2อัน นี่ minecraft with hopper ไม่ นี่มัน minecraft with chest กูทำทำไมเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ผิดอันผิดอัน <laughs> ไม่ดิมันจะทำ minecraft with hopper ก็ใช้เป็นหีบกับ เหล็กนะ แล้วผมก็เอาบล็อกเหล็กมาด้วยเผื่อไว้ก่อน นี่ทำแบบนี้เลย แล้วก็เปิบในลักษณะแบบนี้ ผมต้องทำการ ถางตรงนี้เล็กน้อย มันจะทำให้ผมงง ถางเพื่อไม่ให้ผมงง มันที่แคบไปแล้วมันงงอะ่ะ แล้วก็เชื้อบล็อกมาวาง ดี วางเลยด้านเนี้ย นี่ piston 4 piston พอ บล็อก observer ใช่ ลืมไปขึ้นมาค้าก่อน อันนี้คือรูที่มันจะลงมาใช่ป่ะ ก็คือ ตรงนี้ไม่เกี่ยว นี่ อันนี้คือรูที่มันจะลงมา ส่วนหีบผมจะไว้ตรงนี้ เอ้ย เปลี่ยนดีกว่า หีบผมไม่ไว้ตรงนี้ละ หีบผมจะไว้ตรงนี้แทน หีบผมจะไว้เฟี้ยว แบบนี้ แล้วผมก็ต้องลาก hopper ผมก็จะโยง hopper แบบนี้ละกันเปิบเนี่ยในลักษณะแบบนี้ เอ้ยผมว่าไม่ได้ ไม่ได้ในที่นี้หมายถึง ไม่ใช่ว่าหีบผมจะใช้ไม่ได้ ผมว่าผมต้องลงไปอีก ผมว่าผมทำสูงไปหน่อย ผมต้องลงไปอีก ระดับชั้น ตรงนี้แล้วกัน นี่ แบบเมื่อกี้ตรงนี้ก็จะเป็นหีบ เชื้อบล็อกมา ไม่ใช่ดิ หีบกับ hopper แล้วก็หิน โอเค หีบแบบนี้ เปิบ แล้วก็เนี่ย ตรงเนี้ย หีบจะอยู่ตรงไหนก็ได้แต่ hopper ใน4ช่องนี้ต้องมี hopper วางอยู่ เช่น hopper ต้องมีอยู่ตรงนี้ ผมก็จะ โยง ไม่ นี่มันหีบแบบนี้ เปิบเปิบ เปลี่ยนด้วย โอเคเนี่ยในสี่ช่องนี้ต้องมี hopper จุดใดจุดหนึ่งก็ได้ก็จะได้ลักษณะอะไรประมาณนี้แล้วก็ วางเป็น Minecraft with Hopper ส่วนตรงนี้อุดได้เลย ตรงนี้อุดได้เลย ตรงนี้วางรางรถไฟแล้วก็ Minecraft with Hopper แบบนี้หลังจากนั้น ตรงนี้ก็วางเป็น Redstone Dust ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมมันอยู่ชั้นนี้ใช่ไหม ในใช่ไหมของผมเนี่ย แบบนี้ส่วนตรงนี้วางเป็น บล็อก แบบนี้แล้วตรงนี้ก็จะวางเป็น piston ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะแปะ แบบนี้ไปมืดแล้วผมขอนอนกันดีกว่าใช้เป็น andesite ไหมสวยปะไม่รู้อะ ใช้เป็น andesite แล้วกันเนาะ เอามาสัก16พอ8พอโอเคเปิบผมก็จะทำเป็นอันนี้นี่ปึงตรงนี้ก็จะทำเป็นอย่างนี้นะ ที่ดูดเลเวลตรงนี้ก็ต้องอุดผมก็จะอุดเป็น stone แล้วก็ ตรงนี้ผมแปะไฟ เพราะเดี๋ยวตรงนี้ต้องอุดใช่ปะล่ะ ก็อุดไปอย่างนี้ มันจะตกมาตรงนี้แล้วคันโยกผมอะต้องวางไว้ตรงไหนตรงนี้ ใช่ปะล่ะ ลองขยับดู ถูกต้องใช้ได้ใช่ปะใช้ได้ นี่คือจุดค่าของผมตรงนี้ผมอาจจะทำเป็น นี่ผมเอาอันนี้มาไว้อยู่ ผมอาจจะทำเป็นอย่างนี้ นี่แบบนี้ เฟี้ยวเฟี้ยวดีโคตรเท่เลยว่ะก็จะเป็นกระจกไว้ดูในลักษณะแบบนี้แต่ เราจะยังไม่ ลองดูนี่ปึ๊บใช่ป่ะ แล้วเราลองโยกคันโยก เห็นป่ะของโดนดูด ก็จะมาเข้าหีบ ถูกต้องโอเคที่ผมทุบแล้วไอ้ให้มันวงๆอย่างนี้ไว้ก่อนก็คือเดี๋ยวเราต้องมาปาไทเลน ปักเข้าไปนะส่วนวงจรเสร็จแล้วไป เฮ้ย เอา stone cutter มาด้วยเราไปทำข้างบนเราต่อดีกว่าโอเคโอ้ my god <laughs> ยังเหลืออะไรให้ทำอีกเยอะแยะเลยมา ตรงนี้ผมก็จะวางเป็นมุมประตูของประตูใช่ป่ะล่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18แล้วก็19โอ้ กำลังกังวลใจเลยว่ามันจะ19หรือเปล่าถูกละ ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19โอ้สูงจังวะ แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ตรงนี้ เปิ๊บผมเอาอันนี้มาดิเดี๋ยววะ เปิ๊บตรงนี้วางเลยไหมน้ำวางเลยแล้วกันเนาะเปิ๊บเปิ๊บมันก็จะไหลมาพอดีกับตรงนี้โอเค อาหารก็จะหมดอีกโอ้อะไรอะไรวะเนี่ยวุ่นวายจัดๆแล้วก็ปึ๊บปึ๊บต่อขึ้นไปข้างบนคลิปนี้อาจจะทำได้ไม่กี่ประตูนะทำเท่าที่ได้เดี๋ยวค่อยทำนอกรอบโอเคนี่ตรงมุม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ปึ๊บ ไม่เจ็บไม่เจ็บ คัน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  โอเคเสร็จแล้ว1ประตูโอ้ my god กว่าจะเสร็จโอ้ยกว่าจะเสร็จนี่ผมอัดไป1ชั่วโมง20นาที <laughs> แล้วผมก็จะเว้น1 2 3นี่แล้วผมก็จะมาวางบล็อกที่3นี่ก็คือจะเป็น1อีก1ประตู no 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 holy shit ผมสร้างผิดแป๊บนึง <laughs> นี่ผมต้องขยับขึ้นมาอีกโอ้ย แม่งโคตรสนุกเลยว่ะเกมที่สนุกที่สุดใน3โลกตั้งแต่ที่ผมเล่นมาไปอีกครึ่งปีแล้วก็เปิบเปิบเปิบแล้วก็1 2 3แล้วก็เปิบเปิบเปิบอย่างนี้ไปเฮ้ยอย่างน้อยมีขุดไวแม่งนึกว่าจะไม่สนุกซะละโอ้ยจะถึงแล้วอะโคตรไวอะไรวะเนี่ย แม่งหินหรือ obsidian วะอ่อนเหลือเกินเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคนี่ไงคันคันโอเค Holy shit โอเค เหลือ8ตามที่ผมคำนวณไว้เลย3ประตู คัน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 ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วางวันนี้เปิบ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  วู้ อุบาทจังวะ <laughs> เอาไปคราฟดิ แล้วก็วางขึ้นอีกหนึ่งตรงนี้ แบบนี้ แล้วก็ วางกั้นไว้ก่อนเดี๋ยวประตูจุดแล้วก็วางตรงนี้ ขึ้นมาเปิบเปิบ พอมีถึงแค่ตรงนี้1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ตรงนี้ขุดทิ้ง แบบนี้ โยง redstone เปิบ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  แบบนี้ เอาเซิร์ฟเวอร์เปิบ เปิบ กระพริบรัวๆข้างบนกระพริบไหมข้างบนกระพริบ แบบนี้ ความจริงเดี๋ยวผมก็ต้องวางตรงนี้เป็น repeater นะเพราะเดี๋ยวต้องต่อมาตรงนี้ก็วางไว้อย่างนี้ไว้ก่อน อันนี้ประดิษฐ์เอง ปิดวงจรเปิดปิดวงจรง่ายๆนี่แค่นี้ก็ปิดแล้ว เปิดก็นี่ มันก็ติด โอเค เรามาทำอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็วางอย่างนี้นะแล้วก็ปึ๊บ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  แบบนี้ง่ายๆเลยแล้วตรงนี้ก็ต่อขึ้นมาด้วย ตรงนี้ก็แบบนี้ ก็ต่ออย่างนี้ดิ แล้วก็นี่ ง่ายกว่าเยอะ โอเคแล้วก็ นี่ไงอุ้ยเกือบแล้วก็ ลาวามา นี่ผมจะวางไปอย่างนี้ ผมก็จะวางป้ายก่อน เทคนิคการวางของผม แล้วก็จะแปะ trapdoor 2อัน แล้วก็วางลาวา ปึ้ง แล้วก็ trapdoor 2อัน แล้วก็วางลาวา แล้วก็ปึ๊บ เสร็จแล้ว อันหนึ่ง ผมว่าอยากต่อเยอะดิ โอเค อย่างนี้ แล้วก็ มา อู้ย เกือบตก โอเค ผมต่อไปอย่างนี้เลย เปิบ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 มา กูต่อที่ยืนอย่างเงี้ยแหละ เดี๋ยวค่อยทุบ เปิบอย่างนี้ใช่ป่ะล่ะ ตรงนี้ก็ observer หันด้านนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ ไออะไรนะ dispenser แบบนี้ เปิบ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเลย มันใช้แค่3อันเดี๋ยวผมดูดิ เริ่มพกมาเยอะ <laughs> พกมาเยอะ หุยเนื้อจะหมดแล้ว ถึงตรงนี้ก็จะวางเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่แบบนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ เปิบ เปิบ แล้วก็ เปิบ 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 แบบนี้ แบบนี้ โอเค ตรงนี้ ก็เป็นพิสตันด้านนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ หลังจากนั้น ผมก็จะใช้เป็นบล็อกไว้คอนกรีตละกัน ตรงนี้ทุบออก แล้วทำการเชื่อมมัน โอ้โอ้โอ้ ตรงนี้ไม่ต้อง แบบนี้ เชื่อม ให้มันเชื่อมกัน ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะต้องมีอีก2ประตูใช่ป่ะ ผมก็ทำอย่างนี้ไว้ก่อน เพราะกลัว redstone ไม่พอ เอ้ย หมายถึงไฟของ redstone ไปไม่ถึง แล้วก็โยงอย่างนี้ให้มันเข้าหากันให้หมด ผมก็ต้องลงมาตรงนี้ ทำการทุบตรงนี้ออก เปลี่ยนเป็น repeater แล้วก็ แบบนี้ เอ้ย ไอ้นี่แม่งเชื่อม กวนส้นตีนแล้วอ่ะ ทำไงดี ผมอยากวางตรงเนี้ย นี่เนาะ ใช้ได้ใช่ปะ ลองดูดิ ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน โอเค แล้วก็วางเป็น redstone tower เปิบ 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 อุ้ย ผิดอัน เปิบ ตรงนี้ทุบได้เลย เพราะมีพิสตันดันให้เราแล้ว โอเค แล้วก็จะวางเป็นอย่างนี้ เนี่ยวางอย่างเงี้ย 2ถัง ใช่ป่ะ แล้วก็ตักตรงกลางนี่ ไม่ได้กลายเป็นน้ำ infinity แต่ในที่นี้ผมเอามาเยอะอะ โอเค perfect น่าจะใช้ได้แล้ว ก็ เอ๊ะ ผมเปลี่ยนอย่างนี้นะ เนี่ยผมเปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรอ เป็นแบบ glowstone เนี่ยลักษณะแบบนี้แล้วกัน เอ้ย ยังดิยังไม่ได้ปาไทเลนเลย มันจะพังไหมเนี่ย ป๋ง ป๋ง ไม่พัง ดี แล้วก็ นี่กระจกเปิบ แล้วไอ้ตรงข้างๆนี้เราอย่าไปเดินนะเดี๋ยวเผลอเก็บไทเลนมา เสร็จแล้วอะ ลองดูไหมเป็นไง ก็ ทำการปิด ไอ้ตัวป้องกันประตู แล้วก็ทำการเปิดไอ้นี่เกิดแล้ว Zombify Piglin โอ้เกิดช้าจังประตูน้อยอ่ะ <laughs> เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่ ค่อยๆเกิดค่อยๆเกิด ถือว่าใช้งานได้โอ้ perfect อาจจะต้องปรับไอ้ difficulty เป็น hard ด้วยน่าจะเกิดเยอะกว่าเดิมนะ เฮ้ยผมเปิดไอ้ Talent ยังอ่ะ ผมยังไม่ได้เปิด แน่แบบนี้เลย ผมบอกเลยยังไงหีบเดียวก็ไม่พอหรอกเฮ้ยขยะ ไม่มีใครเห็นเก็บรีบเก็บก่อน เฮ้ยมีตัวมาค้างอยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อใช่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  ผมแก้นิดหนึ่งนะ ผมต้องตรงนี้เดี๋ยววะ ตรงนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แทน นี่ ปึ๊บ นี่ เป็นแบบนี้ ให้มันไอ้ตรงเนี้ยให้มันเป็นหิน2อัน เห็นป่ะถ้ามันเป็นหินเดียวมันจะเข้ามาเกิดข้างในได้อะไรแบบเนี้ย อย่างนี้อันนี้ฆ่าทิ้งได้เลย อุ้ย โอ้ดาบมันขุดกระจกเร็วอะ โอเค ตรงนี้ก็เปลี่ยน เป็น ไอไซส์อันนี้ เดี๋ยวผมลองปรับเป็น difficulty hard แล้วกันนะ โอเค เป็นไงบ้าง โอ้ เย็ดเค โอ้เกิดไวเยอะ <laughs> เกิดไวกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ โอ้ใช้งานได้ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน หีบผมยังมีหีบเดียวอยู่เลย เดี๋ยวหีบล้น โอ้โหเกิดอย่างเยอะอ่ะ นี่มาเดินตามผมเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นผมควรไปยืนข้างล่าง มันจะได้ เดินลงมากัน แล้วก็ตีเองได้ปะตีเองนี่ ช่วยตีช่วยตี หมดยัง โอ้สามารถจะได้เป็นดาบทองนะ แล้วก็เอาไปเผาได้ใช่ปะดาบทองเผาได้ปะ เอาไปเผามันจะได้เป็นเศษทองอะ่ะ เฮ้ยผมลืมปิด โอเค ก็จะเงียบหู นี่แหละ เสร็จแล้วฟาร์มทองนอนก่อนแล้วกัน ก็เสร็จแล้วฟาร์มทองประมาณนี้เลย ก็2ชั่วโมงตามคาด ใช้เวลาไป2ชั่วโมงตามที่คาดไว้เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วก่อนแล้วกันซึ่งคอผมจะไม่ไหวแล้วคือแบบอัดโลดเดียวแล้วผมพูดโคตรเยอะเลยไม่ไหวอะเจ็บคอมากก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำฟาร์มอะไรเม้นไว้ได้เลย ผมก็จะอ่านทุกเม้นสำหรับคลิปนี้ บายครับผม